สวัสดีค่ะนักเรียนแล้วก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านวันนี้เราพบกันในชั่วโมงที่3ในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่30เดือนกันยายนพุทธศักราช 2554 นะคะซึ่งเป็นวัน ที่เราเรียนภาคเรียนที่1ครบตามเนื้อหานะคะแล้วก็เด็กๆก็จะเรียนการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมก็คือออกอากาศวันนี้เป็นวันสุดท้ายดังนั้นชั่วโมงนี้จะเป็นชั่วโมงสุดท้ายของคุณครูที่จะพบกับเด็กๆนะคะเราจะเจอกันใหม่ในภาคเรียนหน้านะคะภาคเรียนที่2อาจจะมีคุณครูคนใหม่มาช่วยสอนสังคมศึกษาประวัติศาสตร์ให้กับเด็กๆนะคะคุณครูก็จะไปทำหน้าที่สอนเฉพาะชั้นประถมศึกษาปีที่1และที่2ดังนั้นวันนี้ชั่วโมงนี้นะคะเนื้อหาคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยได้ชมผลงาน ที่เราทำไว้ในครั้งที่แล้วในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะซึ่งเป็นหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งนำไปใช้ในเรื่องของการเกษตรให้กับชาวไทยของเรานะคะ หลังจากนั้นคุณครูจะให้เด็กๆดู DVD เกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะพระพุทธเจ้าอีกหนึ่งตอนจะเป็นตอนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ซึ่งเด็กๆต้องใช้เนื้อหาในการเรียนของนะคะพุทธประวัติตอนนี้ไปใช้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3ซึ่งคุณครูได้สอนไปแล้วตั้งแต่ต้นเทอมนะคะเนื้อหาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาของเราเนี่ย ภาคเรียนนี้เรียบร้อยแล้วแต่คุณครูนำมาทบทวนเพื่อให้เราได้นำไปเป็นพื้นฐานของพุทธประวัติที่จะนำไปใช้เรียนต่อในระดับสูงต่อไปนะคะเอาละค่ะวันนี้เราพร้อมแล้วทุกคนนั่งตัวตรงค่ะวันนี้นักเรียนชั้นประถมปีที่3ทับอะไรคะลูก ทับ2นะคะปลายทางของเราก็เป็นห้อง1และก็ห้อง3เอามาดูผลงานกันนิดนึงก่อนนะคะคุณครูจะไม่ให้เสียเวลาเพื่อเด็กๆจะได้ฝึกฝน ใช้เวลาอย่างรวดเร็วนะคะผลงานของเด็กชายปีรทัศน์ ให้ดูนิดหนึ่งนะคะเกษตรทฤษฎีใหม่ นี่เป็นผลงานของนักเรียนครั้งที่แล้วนะคะห้อง2หมดเลยห้อง1กับห้อง3ไม่ได้ส่งคุณครูนะคะ เกษตรทฤษฎีใหม่มีหลักในเรื่องของการแบ่งที่ดินออกเป็น4ส่วนนะคะส่วนที่1ก็คือขุดสระน้ำ 30% นะคะขุดสระน้ำเนี่ย 30% นะคะส่วนที่2ปลูกนาข้าวอีก กี่เปอร์เซ็นต์ก็ลูกนาข้าว 30% นะคะปลูกไม้ผล ปลูกไม้ผล 30% นะคะแล้วก็อีก 10% เป็นอะไรคะลูก ที่อยู่อาศัยนะคะที่อยู่อาศัยอีก 10% ตัวอย่างของพีรทัศน์ ของเด็กชายนิติธรนะคะดังสถาน เขาวาดเป็นรูปตัวแมวนะคะแมวแล้วก็มีอะไรล่ะมีการขุดสระนะคะ 30% ปลูกข้าว 30% ปลูกไม้ผลที่อยู่อาศัยนะคะขอวาดได้ รายละเอียดให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะปลายทางก็คงทำส่งคุณครูนะคะ ของเด็กหญิงทันจิลา นะคะเขาวาดในลักษณะทรงกลม เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะขุดสระ 30% ปลูกไม้ผล ที่อยู่อาศัยปลูกข้าวสัดส่วนตามที่เราเรียนไปแล้ว ของณัฐพรสุขตานะคะก็วาดเป็นสัดส่วนให้เห็นแต่ละส่วนการแบ่งที่ดินเพื่อใช้ในการเกษตรปลูกก็เรียกว่าปลูกพืชผสมผสานมีทั้งนาข้าวมีทั้งปลูกไม้ผลมีทั้งในเรื่องของขุดสระเก็บน้ำนะคะของวริษา ช่างงามนะคะเกษตรทฤษฎีใหม่ นี่ก็เป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้นำผลงานของเราไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะเด็กหญิงฟ้ารุ่งนะคะฟ้ารุ่งก็แบ่งงานไว้เรียบร้อยนะคะให้บอกสัดส่วนไว้อะไรบ้างนะคะวาดภาพประกอบเพื่อให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น ของวรินทร์สุ่มเพชรนะคะวรินทร์สุ่มเพชร ก็จะมีลักษณะให้เห็นนะคะนอกจากนั้นก็แบ่งที่ดินแล้วก็วาดส่วนประกอบมีต้นไม้มีดอกไม้มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ ของเด็กชายศิลภพ ขุนนุชนาถป.3/1 นะคะก็แบ่งออกเป็น4ส่วน 4 ส่วนดูภาพนะคะเก็บน้ำ 30% ก็มีอะไรล่ะ มีแหล่งน้ำ เลี้ยงสัตว์ 30% ก็คืออะไรคะลูก ปลูกข้าว 30% โอ้มีอะไรเนี่ย ก็เรียกอะไรนะหุ่นไล่กาใช่ไหมคะหุ่นไล่กาแล้วก็มีกังหันชัยพัฒนาด้วยนะคะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวนมแล้วก็มี ในเรื่องของ จริงๆแล้วก็คือขุดสระน้ำนะคะ สร้างบ้าน 10% สร้างบ้านซะสวยเลยนะคะสร้างบ้านหนีน้ำไว้แล้วกันน้ำท่วมเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ของศิลภพ อาริยะนะคะของอาริยะอยู่สบายห้องนี้แหละนะคะสัดส่วนบอกไว้เรียบร้อยนี่ก็เป็นเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะเพื่อนๆมีอีกเยอะเลยแต่คุณครูนำมาให้ผลงานบางส่วนนะคะมีอีกเยอะทุกคนของห้อง3/2เนี่ย ดีๆทั้งนั้นเลยบางคนก็มีเดี๋ยวให้แถมมาอีกหนึ่งคน ชัยพรเนี่ยเขาวาดภาพเสร็จแล้วก็มีทั้งเพื่อนๆมีเป็นการอะไรลูก เป็นการได้เห็นถึงความรักความสามัคคีของ คนในชาติของเราช่วงนี้น้ำก็ยังท่วมอีกเยอะนะคะคุณครูก็มีข่าวให้เด็กๆดูทุกวันแหละแต่วันนี้ ไม่นำมาเสนอนะคะเอาเหลือเวลาอีกนะคะเดี๋ยวเราจะทดสอบไม่ทันคุณครูจะให้เด็กๆได้ดู พุทธประวัติ นะคะ ตอนที่สองก็คือตรัสรู้นะคะตรัสรู้ซึ่งเด็กๆจะได้เห็นว่าเนื้อหาการเรียนการสอนของเรานั้นนะคะ เรียนไปแล้วพุทธประวัติเนี่ยฝากให้เด็กๆเนี่ยพยายามตั้งใจดูนะคะแล้วเราจะได้ประโยชน์จากการฟังการชมและก็เป็นความรู้ที่ไม่ลืมนะคะยิ่งกว่าการอ่านการดู การ์ตูนเนี่ยทำให้เราจำยิ่งกว่าการอ่าน พร้อมไหมยังคะ พร้อมแล้วเราไปดูต่อนะคะในพุทธประวัติตอน